โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันแรกนะคะที่ทีมงานจะให้เราลองใช้ แฮร์ชาโดว์ ของแบรนด์นี้เลย โอเคค่ะ อันนี้คือเป็นรูปแบบของพับนะคะ คนนี้ก็เป็น Day ทรี นะคะ วันที่สามค่ะ ที่เราจะมาลองใช้ แฮร์ชาโดว์ คลิปนี้อาจจะยาวนานนิดนึง เพราะว่าเราอะรู้สึกว่าเราอะอยากจะทดสอบประสิทธิภาพของมันจริงๆ เพราะ แฮร์ชาโดว์ ทุกคน สมมุติถ้าเรามาวาดกรอบหน้าแล้วระหว่างวันมันไหลอะมันโป๊อะมันก็เขินนะ มันก็แอบเขินมันก็แอบเฟลเออ อันยองค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ รู้สึกว่าทีมงานจะใช้ปมด้อยของอิมอะมาในการรีวิวหลายคลิปแล้ว ก็คือปมด้อยอย่างแรกที่เรามีก็คือคิ้วตก ทีมงานก็เลยพาเราไปสักคิ้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ ก็ไปดูคลิปสักคิ้วได้เลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งผมหัวล้านค่ะ ผมอะมันเริ่มเริ่มกินพื้นที่เข้าไปจนทำให้หนังศีรษะของเรานั้นมีพื้นที่มากขึ้นและเริ่มหัวล้าน คลิปนี้นะคะเราก็เลยจะมาทดสอบประสิทธิภาพของ Hair Shadow ทุกคนตกใจแบบวิมปะคือเราอะรู้จักแค่ Eye Shadow เออเรารู้จักแค่นั้นเราไม่รู้ว่ามันจะมี Hair Shadow ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้เรานั้นปกปิดพื้นที่หัวล้านของเราได้ คลิปนี้เราจะมาทดสอบด้วยกันสามคลิปก็คือถ่ายรีวิวทดสอบไปเรียบร้อยแล้ววันนี้เราก็จะมาสรุปให้ฟังค่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันแรกนะคะที่ทีมงานจะให้เราลองใช้ แฮร์ชาโดว์ ของแบรนด์นี้เลย Etude House ราคา สองร้อยหกสิบหก บาท แล้วก็วันนี้เรามีถ่ายงานด้วย เดี๋ยวจะมาดูความติดทนของอันนี้กันว่ามันจะเป็นยังไง มันจะมาในรูปแบบของแท่งนะคะ ก็คือเลือกเป็นสี Dark Brown ผมเข้มนิดนึงเนาะ ก็คือสามารถถูๆได้เลยเหรอ
มันมีสองหัว
ฟองน้ำเฮ้ย
ใช่ใช่ฟองน้ำเอาไว้เบลน
เราขอลองตรงมือก่อนได้ไหม เปิดอีกทีก็ได้นะ อุ้ย ทุกคนชิปแล้ว อุ้ย โอเค ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ มาหัวเราก็คือจะมีความลายแล้วก็แหว่งเป็นรูปตัววีแบบนี้ สองฝั่งเลยซ้ายขวา โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองหลุดเนี่ยแหละ ก็คือวาดไปแบบนี้ อุ้ย ทุกคนคะ เรารีบเบรนดีกว่า เฮ้ย ได้ไหม อาจจะต้องแบบค่อยๆใช้ไหม ค่อยๆลง เฮ้ย คือส่วนตัวชอบนะ ด้วยความที่มันเป็นอะไรทรงปากกา มันเล็งง่ายกว่า เฮ้ย ได้ปะ เดี๋ยวเราจะมากรอบตรงนี้เลยเห็นไหม ตรงนี้จะเป็นรอยร่องรอยของการสักไรผม เดี๋ยวเราจะนี่ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตากล้องลองซูมสิ นี่ เราจะเน้นตรงซ้ายกับขวาตรงนี้ นี่คือ Finish Look นะคะ ที่วิมได้ใช้ตัว Etude Hair Shadow ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายงาน วันนี้มีถ่ายออกกำลังกายด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปกันท้ายคลิปว่าความติดทนของ Hair Shadow ของยี่ห้อนี้มันเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาให้คะแนนกันทีหลัง โอเคค่ะทุกคนไป โอเคค่ะ อันนี้คือเป็นรูปแบบของพับนะคะ มาลองดูสีกันก่อน อันนี้แบบนี้ สีรู้สึกว่าจะอ่อนกว่าตัวแรกที่เราใช้เนาะ นี่เป็นพับแบบนี้เลย แท็บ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 แบบนี้ มาลองใช้กัน หัวเหม่งของเรา ถ้าความต่างหนึ่งกับสองนะ รู้สึกว่าอันเนี้ยด้วยความที่มันเป็นเขาเรียกอะไร เป็นพับที่วงกลมใหญ่ มันก็เลยค่อนข้างเล็งและเลอะง่ายกว่า อ่า นี่เป็นลายๆ เห็นไหม นี่ โอเค ต่อไป อีกข้างหนึ่ง วันนี้เราก็จะรีวิวทั้งวันเลย ถูกต้องไหม เพราะวันนี้เรามีถ่ายงาน เรามีถ่ายคอนเทนต์สักคิ้วโง่เฮงนะคะ ทุกคนฝากติดตามกันด้วย ดูดิ เฮ้ย อันนี้โอเคนะ โอเคที่มันเป็นฝุ่นนะ แต่พอเกลี่ยก็แอบติดมืออยู่นิดนึงเหมือนกัน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในกล้องมองเห็นปะ นี่ โอเคค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนนี่ก็เป็น Day ทรี นะคะ วันที่สามค่ะ ที่เราจะมาลองใช้ Hair Shadow กันวันนี้นะคะ น้องปายให้เรา test ตัว Cathy Doll ค่ะ Hairline Cushion อ๋อ ก็คือเป็นเนื้อ cushion คือรูปนี้คือแบบบางแล้วก็ล้านไม่ไหวแล้วนะ มาเราจะใช้จุดเดิมเลยซ้ายกับขวานะคะ วันนี้เราก็มีถ่ายงานอีกแล้ว เราก็จะมาทดสอบประสิทธิภาพการวันนี้นะคะ เรามีถ่ายงานต่อผมปิดหัวล้านนะคะ ทุกคนถ้าอยากดูฝากติดตามฝากกดซับด้วยฝากกดไลค์ด้วยมาเหมือนเดิมเราจะซ้ายกับขวา โอ้ยลืมบอก นี่ค่ะทุกคน มันเป็นเนื้อ cushion เนาะ เนื้อครีมมันจะอยู่ตรงฝา แล้วก็พับก็คือจะเป็นฟองน้ำเป็นกลมๆแบบนี้ นี่ วิธีการใช้ก็คือปั๊ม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 เต็มเต็มแบบนี้ค่ะ นี่ให้ดูก่อน อุ้ยเข้มนะ เอ้ยมันมีกี่สีอันเนี้ย
อันนี้มีสองสี
อ่ะ อันนี้ ที่
medium brown กับ dark brown
อันนี้ที่เราเลือกมาเป็น
Dark brown.
dark brown อ่ะโอเค เราจะตรงนี้ก่อน อุ้ยแล้วก็ทุกคนเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ทำคิ้วสักคิ้วมาสักคิ้วโง่เฮงนะคะ ไปดูกันได้เลยนะคะ สักคิ้วโง่เฮงค่ะ รู้สึกว่าตัวเองสวยมากเลย ในกล้องเนียนปะ เออสวยนะ ดู เฮ้ย อยู่ดีๆก็มีกรอบหน้า โอเค ฝั่งต่อไปย้ายมาฝั่งนี้นี่ ตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลย เห็นได้ชัดคือไม่ใช่หัวล้านนะ สักไรผม เส้นสักไรผมเห็นได้ชัดเลย โอเคประมาณนี้ค่ะทุกคน อ่ะ เราจะลองเกลี่ย นี่ โอเค โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เรารีวิวและลองเทียบด้วยกันทั้งหมด สาม แบบ สาม product กันเลย อันแรกค่ะทุกคน Etude House Etude House นะคะ เป็นเนื้อครีมแบบแท่งดินสอค่ะ เขียนด้วยดินสอแล้วก็ blend ด้วยฟองน้ำฟองน้ำเขาก็จะมีขนาดเล็กแล้วก็เกลี่ยง่ายค่ะ ตัวนี้ราคา สองร้อยหกสิบหก บาทค่ะ ความพิเศษของมันอยู่ที่กันน้ำกันเหงื่อได้ มีให้เลือกทั้งหมด สอง เฉดสีเลย มีน้ำตาลเข้มค่ะ แล้วก็น้ำตาลอ่อน อันที่สองค่ะทุกคนมาในแพ็กเกจแบบนี้เลยกระปุกกระปุกลุกลุกแบบนี้นะคะ โอ ดี บี โอ ค่ะทุกคน โอ ดี บี โอ นะคะ เป็นเนื้อฝุ่นค่ะแบบพับนะคะ เขามีให้เลือก สาม เฉดสีค่ะ มี Dark Brown Brown แล้วก็ Black ค่ะ ราคาประหยัดมาก ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะทุกคน ส่วนชิ้นสุดท้ายค่ะ ชิ้นที่ สาม เป็นแบรนด์ Cathy Doll ค่ะทุกคน Cathy Doll นะคะ เนื้อครีมเขาจะเป็น cushion ค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด สอง เฉดสีเลย มี Medium Brown Dark Brown ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท พกพาสะดวกมากเลยค่ะทุกคน โอเคมาเดี๋ยวเรานะคะจะมาลองให้ทุกคนดูก่อน อันนี้นะคะทีมงานเลือกมาเป็นสีดำ
เป็นสีด
มันแบบมันหล่นลงไป อันนี้ก็เป็นอีกข้อเสียหนึ่งของ Etude House ที่ไอตัวเนื้อครีมค่ะ มันจะหลุดออกไปเลย หลุดออกมาแบบนี้เลยค่ะตากล้องคะ นี่ค่ะตากล้อง มันจะหลุดออกมาแบบนี้เลย คือตอนที่เราแกะใช้เราก็ตกใจเหมือนกันทำไมมันหลุดออกมาแบบนี้ล่ะเออ เมื่อกี้ที่อุ๋มบอกว่าทีมงานนะคะ เลือกมาสีเดียวกันเลยก็คือสี Dark Brown นะคะ มาอันแรกค่ะ Etude House มา เดี๋ยวจะลองให้ มาอันแรก Etude
ที่สอง เห็นไหมว่าพื้นที่มันจะเป็นใหญ่เลยอะ โอ ดี บี โอ น่าจะเหมาะกับคนที่มีปัญหาแบบช่วงกลางศีรษะค่ะที่มันมีพื้นที่เยอะหน่อย และอันสุดท้ายนะคะเป็นของ Cathy Doll ค่ะทุกคน โอ้ย สีของ โอ ดี บี โอ กับ Cathy Doll คือใกล้เคียงกันมาก แต่สมมุติถ้าใครที่ต้องการความฟุ้งๆ น่าจะชอบ โอ ดี บี โอ มากกว่า เพราะ โอ ดี บี โอ จะมีความฟุ้งมากกว่า เพราะมันเป็นแบบฝุ่น
เฮ้ยดิฉันลืมใช้หัวฟองน้ำของอันที่หนึ่ง คือเจ้าของสินค้านี่คือด่าแล้วนะ ก่อนที่จะใช้หัวฟองน้ำนะคะ อย่าลืมปิดตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวมันหล่น อ๋อ ลืมทุกคน ตายแล้ว แต่ สิ่งที่คิดว่านะ ยาก ถึงน้องจะมีความเกลี่ยด้วยฟองน้ำแล้ว แต่ดิฉันก็คิดว่าเมื่อเทียบกับ อีสอง product นั้น แอบยากนะ โอเค ประมาณนี้ละกัน อ่า อันนี้เราลองสวอชสีนะคะทุกคนประมาณนี้ โอเคมาเดี๋ยวยิมนะคะ จะมาสรุปทั้งสามอย่างเลยว่าชอบอะไรยังไงตัวไหนเหมาะอะไร
โอเคเดี๋ยวจะให้เรียงลำดับดีกว่า
จ้ะ
อ่าอันแรกอยากรู้ว่าตัวไหนคือเนียน
เนียนเหรอ คือเอาตามตัวเองนะ เพราะตัวเองเป็นคนใช้งาน ถ้าเนียนสุดอะก็คือตัวนี้ คือตัวนี้ว้าวว้าวตรงที่ว่าวันที่สาม day สามที่เราลองใช้งานแล้วคืออุ๋มอิ๋มอะมัดผมแบบนี้เลยทรงนี้พร้อมเตรียมตัวที่จะอาบน้ำแล้ว แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวันนี้กรอบหน้าเราดูโอเคมากขึ้น เราอะลืมไปเลยว่าเราอะมีการใช้ตัวนี้ในการเก็บตัวลายผม ก็เลยคิดว่าตัวนี้อ่ะเหมาะและเนียน และบังเอิญบังเอิญมันตรงกับสีผมที่เราเพิ่งไปเปลี่ยนมาใหม่ด้วย ตัวนี้ก็คือชอบมาก Cathy Doll ค่ะ และตัวฟองน้ำค่ะทุกคน เล็งง่าย ถามว่าเล็งง่ายไหมเล็งง่าย เกลี่ยง่ายไหมเกลี่ยง่าย ต้องค่อยๆ tap ต้องค่อยๆค่อยๆ tap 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 ไปนี่สีที่ได้มันก็จะเป็นสีประมาณนี้ค่ะ นี่อ่าอันนี้อันนี้คือเนียนสุดไม่โป๊ะ Cathy Doll อันที่สองอันนี้ แต่ตัวนี้ ODBO ตัวนี้อุ๋มคิดว่ามันเหมาะกับพื้นที่กว้าง อาจจะเป็นช่วงกลางหรือช่วงหลังเลย ช่วงเขาเรียกอะไรขวัญขวัญผมอะ่ะเออช่วงนี้เลยที่แบบมีปัญหาแบบเริ่มบางเริ่มล้านตัวนี้จะโอเค เพราะว่าอะไรรู้ปะตัวฟองน้ำมันอะใหญ่ สมมุติถ้ามาเก็บไรผมตรงเนี้ยมันเลอะมันเลอะมันเกินกรอบหน้ามันก็เลยยาก แต่ถามว่าเนียนไหมเนียนเพราะมันเป็นฝุ่น แต่ด้วยความที่มันเป็นฝุ่น ถ้าถามความติดทนนาน อันเนี้ยน้อยสุด เพราะมันแบบหายไปเลย หายไปกับสายลมต้องเติม
แล้วอันไหน อันไหนติดเยอะสุดติดทนสุด
ติด ถ้าถามติดทนสุดนะคะ อันนี้ด้วยคุณสมบัติที่เขาบอกไว้ว่าน้องกันน้ำกันเหงื่อ แล้วจากในคลิปที่เราถ่ายออกกำลังกาย น้องไม่ไหลไม่เยิ้ม อันนี้คือชอบ คือสมมุติถ้าวันไหนที่เรารู้สึกว่าจะมี activity ที่แบบเสียเหงื่อหรือออกไปถ่ายงานข้างนอกผมคิดว่าวิมาก็จะใช้อันนี้ นี่ค่ะ Etude House
แล้วทีนี้อยากรู้เลยตัวไหนล้างง่ายสุด
ล้างง่ายเหรอ เอาล้างยากไหม อันเนี้ยล้างยาก ด้วยความที่มันกันน้ำกันเหงื่อ มันจะหนึบไปกับผมไปกับหนังศีรษะของเราเนี่ยค่ะทุกคน ตัวเนี้ยล้างยาก ส่วนล้างง่าย อันนี้ไม่ต้องล้าง ฝุ่นก็หายไปเลย ส่วนอันสุดท้ายก็ยังชอบตัวนี้ล้างง่าย ล้างง่ายไม่ได้หลุดระหว่างวัน ประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนานนิดนึง เพราะว่าเราอะรู้สึกว่าเราอะอยากจะทดสอบประสิทธิภาพของมันจริงๆ เพราะ แฮร์ชาโดว์ ทุกคน สมมุติถ้าเรามาวาดกรอบหน้าแล้วระหว่างวันมันไหลอะมันโป๊อะมันก็เขินนะ มันก็แอบเขิน มันก็แอบ fail เออ คลิปนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ใครชอบคลิปนี้แล้วก็เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากคนละไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด sub กดไลค์ กดแชร์ กดทุกอย่างให้กับช่อง Wonderful ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวจะลองอันนี้ดีกว่า ลองเติมตัวนี้ตัว วันนี้ไม่ได้เติมมาเลย แล้วคือสมมุติถ้าทุกคนลองใช้นะ แล้วแบบคนไม่ทักเว้ยว่าแบบ เฮ้ยทำไมมันเป็นเลอะอะไร มันเป็นปื้นๆอ่ะ แสดงว่า product นั้นค่อนข้างโอเคเนี่ยตอนที่อุ๋มใช้ไอตัว Cathy Doll ไม่มีใครทักเลยนะ ใครอยากให้อุ๋มรีวิวเทียบอะไรนะ ก็คอมเมนต์มาเลย เฮ้ย เลือกไม่ถูกว่าจะซื้ออะไรดี แฮร์แชโดว์ หรือว่าล้างหน้าคลีนซง cleanser อยากให้มาเทียบนะคะ ก็คอมเมนต์มาเลยอยากให้เราลองใช้อะไรค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวยยัง